สวัสดีค่ะ ที่ดินโคราชพุชามาแปลงนี้ค่ะ สวยมากนะคะ อยู่บ้านค้างพลูเหนือตำบลค้างพลูค่ะอำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมาค่ะนะคะ เนื้อที่ 21 ไร่ 12 ตารางวานะคะ ติดถนนลาดยางค่ะ ในส่วนของข้างหน้าเนี่ย ติดถนนลาดยางประมาณ 20-25 เมตรนะคะ ด้านหลังจะยาวไปถึงด้านหลังนะคะ จะเป็นประมาณสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ก็ด้านขวานะคะจะเห็นเป็นถนนนะคะ เส้นขาวๆจากด้านหน้าชนไปด้านหลังเลยนะคะ เป็นถนนดินนะคะ อ้อมบริเวณที่ทั้งหมดเกือบ 80% นะคะ ยกเว้นด้านหลังนู้นไม่มีถนนนะคะ ที่ติดสระน้ำด้านหลังนะคะ ที่ตรงนี้ด้านหลังนะคะของเราเป็น ที่ไร่นะคะ 8 ไร่นะคะ ปลูกมันได้ ปลูกข้าวโพดได้นะคะ ในส่วนของข้างหน้าเป็นที่นาค่ะ ที่นาข้างล่างข้างหน้าเนี่ย 21 ไร่นะคะ ในพื้นที่เรามีสระน้ำด้วยนะคะ ขนาดใหญ่ ขุดไว้ให้1สระนะคะ น้ำตรงนี้ไม่แห้งนะคะ ตรงนี้สามารถทำเกษตรผสมผสานได้นะคะ หรือจะทำปั๊มปตท.ก็ได้ค่ะ เพราะว่าเส้นนนไทยไปทางบายพาสใหม่ตรงขามสแกขามทะเลสอนะคะ ตรงนี้ยังไม่มีปั๊มปตท.ให้เติมเลยนะคะ ก็ถ้าทำตรงนี้ก็เหมาะค่ะ ที่ของเรายังขายไม่แพงนะคะ23 22 21 ไร่เนี่ยเราขายแค่ 21 ไร่เราขายแค่ 5.2 ล้านบาท 5,200,000 บาทเองนะคะ ที่ในหมู่บ้านแพงมากนะคะ ไร่ละ 1 ล้านบาทเลยนะคะ ที่ในหมู่บ้านนะคะ ไร่ละ 1 ล้านบาท แถบนี้มีบ้านอยู่แล้วนะคะ มีเพื่อนบ้านอยู่ด้านข้าง ตรงนี้มีคลองน้ำด้วยค่ะ คลองน้ำเราจะตั้งแต่ถนนลาดยางเลยนะคะ คู่ขนานไปกับที่ของเราไปถึงข้างหลังเลยนะคะ ยาวไปข้างหลังนะคะ แล้วก็คลองน้ำนี้เมื่อก่อนจะเป็นคลองน้ำที่เราสูบจากฝั่งนู้นแล้วก็เข้าสระของหมู่บ้านด้วยนะคะ เป็นคลองน้ำอันนี้ไม่ใหญ่มากเราสามารถเลี้ยงปลาได้นะคะ มีสระบัวให้เราด้วยนะคะ ดูข้าวดูน้ำนะคะ ข้าวปีนี้งามมากเลยค่ะ น้ำเยอะ ไปโนนไทยนะคะ ก็ออก นี้นะคะ ก็สนใจนะคะ 0813580538 ที่ดินโคราชพุชชานะคะ ก็เดี๋ยวลองฟังต่ออีกนิดนึงนะคะ
นะคะ อันนี้คือ ส่วนที่ติดถน
พอดีทำรี
นลาดยางเส้นหนองสวงค่ะ
สวัสดีค่ะที่ดินโคราชพุชชา
ติดถนนลาดยางเส้นหนองสวงโนนไทยนะคะ อันนี้ประมาณ 15 เมตรนะคะ แล้วก็ ที่ดินตรงนี้นะคะ ที่ตรงนี้ 21 ไร่ 21 ไร่ มีที่ไร่อยู่ประมาณ 8 ไร่นะคะ แล้วก็ 13 ไร่เป็นที่นาทั้งหมดนะคะ ก็ ตรงนี้นะคะก็เป็น มีถนนนะคะ ถนนอ้อม เกือบทั้งหมดถนนเนี่ยถนนอ้อมที่เกือบทั้งหมด 80% แต่ด้านหลังด้านนู้นไม่ได้อ้อมนะคะ ด้านนี้อ้อมหมดเลย ด้านนี้ก็อ้อมนะคะ ถนนเป็นถนนดินแบบนี้ค่ะ ถ้าจะขนส่งเรื่องข้าวเรื่อง ปลามันเนี่ยได้หมดเลยนะคะ ตรงนี้ที่อยู่ ตรงบ้านเหนือตำบลค้างพลูอำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมานะคะ ที่ตรงนี้สวยมากเลยนะคะ แล้วก็มีบ้านด้วย มีไฟฟ้า เราต่อไฟฟ้ามาให้แล้วถึงที่ดินแล้วนะคะ น้ำประปามีถึงกระท่อมเลย กระท่อมตรงนู้นมีไฟฟ้ามีน้ำประปาเรียบร้อยนะคะ ถ้าสนใจก็ติดต่อมาได้นะคะ ที่ดินโคราชพุชชา ค่ะ